หลายคนเห็นใจเลยนะครับสำหรับคุณเข้ม หัสวีร์เจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์นะครับบอกว่าโดนแฟนคลับบางส่วนเนี่ยตามถึงที่บ้านที่บึงกาฬก็บอกนะฮะบอกว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัวแหละก็อยากจะให้เป็นพื้นที่ส่วนตัวให้เคสของตนเองเนี่ยเป็นเคสตัวอย่างและอย่าไปทำแบบนี้ที่ไหนเพราะว่ามันเป็นการไม่ให้เกียรติกันครับ
บอกตั้งแต่แรกแล้วแหละว่าจริงๆอ่ะเราไม่ได้อยากออกจะมาพูดถึงหรอก ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีเหตุทำให้คุณตาผมไม่สบายใจ หรือว่าทำให้คุณตามีความเครียดเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าไปแล้วมันมีความสบายใจมันเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเงี้ยแต่พอมันเกิดเหตุแล้ววันต่อมาเขามันกลับกลายเป็นว่าทำให้คุณตาผมเครียดหนักเข้าไป ครอบครัวเครียดหนักเข้าไปอีก เราก็เลยบอกว่าอ่ะไหนๆมันก็เกิดเรื่องแล้ว เราก็เลยอยากจะแจ้งไว้ตรงนี้ว่าบางทีพื้นที่ส่วนตัวเนี่ย มันก็ควรที่จะเป็นส่วนตัว นิดนึงไม่ใช่แค่กับผม กับนักแสดงหลาย ๆ คนคือหลาย ๆ คนบางทีเขาก็จะมีแบบว่าโดนตามโดนอะไรอย่างเงี้ยก็มีเยอะเหมือนกันแต่แค่ยังไม่มีโอกาสได้ออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าให้เคสของผมเนี่ยเป็นเคสตัวอย่างว่าอย่าไปทำแบบนี้ที่ไหน ผมรู้สึกว่ามันควรที่จะให้เกียรติกันในส่วนของพื้นที่ส่วนตัวของบ้านของที่อยู่อะไรก็แล้ว แต่คนที่จะให้พื้นที่ส่วนตัวตรงนั้นกับเขาผมเชื่อว่าเคสของผมน่าจะเป็นเคสตัวอย่างที่ทำให้ทุกคนได้เข้าใจแล้วล่ะว่าหลังจากนี้ การให้เกียรติกันหรือว่าพื้นที่ส่วนตัวคืออะไร หลังจากนี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วแหละผมเชื่อว่าอย่างนั้น คุณตาแจ้งมาว่าเหมือนเขาไปขอโทษแล้วครับ ไปขอโทษขอขมาที่บ้านแล้ว เรียบร้อยแล้วครับ ได้เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วครับ ไม่มีปัญหา ส่วนใหญ่เขาก็แค่งง เพราะว่าทางแอดมินเองก็ยังเหมือนกับ ไม่แน่ใจอาจจะเจอกันไม่ค่อยบ่อย หรืออาจจะเพิ่งเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีตักเตือนกันไปแล้ว ผมเชื่อว่าครั้งนี้เนี่ยมันก็ทำให้เขาแบบเครียดมากๆแล้วล่ะ หลังจากที่ผมได้ออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงเป็นผลที่เขาได้ทำเขาก็ได้รับในสิ่งที่เขาทำลงไปแล้ว ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วก็ห่วงกลัวว่าเขาจะเครียดเหมือนกัน ก็ห่วงว่าเขาจะเครียดมากเหมือนกัน คือจริง ๆ มันก็ไม่ควรเกิดตั้งแต่แรกอะนะผมสำหรับผมก็รู้สึกว่ามันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นเลย เราให้ความสนิทสนมบางทีมันก็ต้องมีความเกรงใจกันหน่อย ยิ่งเราสนิทกันมากแค่ไหนเนี่ยยิ่งเราได้เจอกันในฐานะ ศิลปินกับแฟนคลับเนี่ยความเกรงใจหรือว่า เส้นตรงกลางมันก็ควรที่จะมีหน่อย
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ